เบนซ์ เรซซิ่ง เปิดใจพูดถึง พีชานนท์ หวานใจ แพท ณปภา เผยยังไม่เคยเจอเป็นการส่วนตัว แต่เคยดูคลิปตอนไลฟ์สด เรียกได้ว่ากำลังเป็นที่จับตามองสำหรับความสัมพันธ์ของ แพท ณปภา และอดีตสามี เบนซ์ เรซซิ่ง ว่าทั้งคู่จะเดินหน้ากันไปในรูปแบบไหน ซึ่งขณะนี้หากใครได้ติดตามข่าวก็ทราบกันดีว่าสาวแพทคบหาอยู่กับหนุ่มรุ่นน้อง พีชานนท์ ล่าสุดทางด้านหนุ่มเบนซ์ เรซซิ่งก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการทัวร์มาลง ทางช่อง เอ็ม โอ เอ็น โอ ยี่สิบเก้า เปิดเผยว่า นับจากวันนี้ก็ออกมาได้สองอาทิตย์แล้วครับเริ่มปรับตัวดีขึ้นในทุกๆวันกินได้เยอะขึ้น แต่การนอนยังนอนไม่ค่อยหลับยังมีพายุแห่งความคิดอยู่ในหัวตลอดคิดอยากทำโน่นทำนี่จนลืมง่วง เพราะตอนอยู่ข้างในสิ่งที่ทรมานที่สุดคือการที่ไม่เคยทำใจยอมรับได้ จุดนี้คือจุดที่เราลำบากที่สุดในชีวิต ซึ่งเราก็ต้องยอมรับปรับตัวอยู่กับมันให้ได้เพราะเราจะมีเวลาอย่างไม่จำกัดที่จะอยู่กับตัวเอง มีความคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆ ถูกพลัดพรากจากทุกสิ่งอันเป็นที่รัก อิสรภาพจะหายไปหมดเลยครับ จุดที่ดาวมากๆ เคยคิดฆ่าตัวตาย แต่พอคิดถึงลูกก็ไม่ทำ ออกมาก็คิดจะบวชทดแทนคุณพ่อแม่สักหนึ่งพรรษาครับแล้วจะมุ่งเรียนต่อให้จบ ทั้งนี้ได้มีการพูดถึงความสัมพันธ์กับอดีตภรรยา แพท ณปภาและลูกชายน้องเรซซิ่ง ว่าเห็นหน้าพ่อตอนยังอยู่ข้างในบ้างไหม หรือเพิ่งมาเจอตอนพ้นโทษออกมาหนุ่มเบ้นกล่าวว่า ตอนอยู่ข้างในผมจะไม่ให้เขาเห็นผมในสภาพนั้นเลย เพราะก่อนจะเกิดเรื่องศาลตัดสินคดี เรามีประสบอุบัติเหตุจนเข้าโรงพยาบาลลูกเขาก็เลยคิดว่าเราอยู่โรงพยาบาลมาตลอดครับ แต่ไม่ได้เจอกันเกือบสามปีเด็กเขาก็จำเราได้แต่จะเขินเกรงๆกันบ้าง แต่ก็ใช้เวลาปรับตัวเข้าหาละลายพฤติกรรมกันได้ครับ ส่วนประเด็นที่ก่อนหน้านี้ที่สาวแพทประกาศว่าโสดแล้วพอตกเย็นก็บอกว่าไม่โสดกลับไปคืนดีกับพี ชานนท์ทางเบ้นกล่าว โดยส่วนตัวยังไม่ได้เจอน้องพีเหมือนกันแต่ได้เห็นตามสื่อ ผมมองว่าก็น่ารักนะ เขามีอะไรที่คล้ายกันจากที่ดูในไลฟ์สด ส่วนทางด้านพิธีกรปุ้มปุ้ยก็ถามว่าโอเคไหม ถ้าเป็นคนนี้ดูแลแพททางเบ้นกล่าวว่า ไม่ว่าจะเป็นใครถ้าสามารถทำให้แพทมีความสุขได้เพื่อทดแทนวันที่ผมไม่ได้มีโอกาส แล้วเขามาเติมเต็มในจุดนี้ผมยินดีมากที่ได้เห็นคนที่ผมรักมีความสุข เมื่อถามทางเบ้นว่าหัวใจตัวเองหรือยังว่าพร้อมจะเปิดรับใครเข้ามาหรือยัง เบ้นบอกว่าผมไม่ได้ปิดกั้นครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีเข้ามาบ้างแล้วครับทุกทิศทางเลย แต่ยังไม่อยากโฟกัสเป็นพิเศษครับ